ก็สวัสดีน้องๆทุกคนมากๆครับวันนี้กับช่อง mhen สี่ห้าเจ็ดสี่ นะครับวันนี้ผมจะมาล่าเจ้าทะเลกันนะครับ วันนี้ถ้าจะล่าเจ้าทะเลจะเจออะไรบ้างก็ติดตามชมกันนะครับ ว้าวเฮ้ยเจอของดี คนดูคนดูครับเจอฉลามสองตัวพร้อมกันเลยมา โอ้เป็นของหายากที่สุดที่ผมเคยเจอมา เออแต่ผมว่าซัดกับมันมาหมดแล้วนี่หว่าผมก็เก่งเกินอ่ะเออเราเล่นเราเล่นเราเล่นคนดูแต่ผมจะรอดไหมคนดูเป็นการ subscribe กดแชร์ครับ โอ้โหของหนักของหนัก เราว่าเราไปดูตอนที่มันใกล้จะตายดีกว่าครับคุณดู Let's go
สองพันล้านปีต่อมาหลังจากนั้น
แตกแล้วครับ ใช้เขียนฉลามตัวนี้ก่อน แตกแตกฉลามแตกไปหนึ่งครับ มาฉลามเจ้ามันสู้ข้า ในศักดิ์ศรีของข้าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายครับ นี่ครับเรียกว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายครับ จะสู้จนตัวตายครับแม้เลือดเราจะเหลือพันหนึ่งสองพันครับ นะครับ ศักดิ์ศรี คนเรามีศักดิ์ศรีนะครับ <laughs> ศักดิ์ศรี มาเลือดผมเหลือประมาณพันหนึ่งละ มามานาผมก็เหลือหกพันละ ลุ้นช่วยกันคนดู แตก ข้าคือผู้ชนะ ฉลามสองตัวเอาข้าไม่ลงแต่ใช้เวลานานมาก โอ้โห มานาผมหายไปหมดอะ เล่นจนมานาหมดอะคุณดู เปิดคลิปมาคลิปเด็ดประเด็ด คลิปเด็ดนะคุณดูของผมอะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คอนเทนต์ผมก็มีแบบคอนเทนต์แบบแปลกๆพิสดารนะครับคุณดู ดีไม่เจอเจอไม่เจอฉลามไม่เจอเจ้าเลบี แต่ผล ก็ยังเกลือเช่นเคยนะครับ ดูคนดูผลนักเก็ตเกลือเกลือ โอเคครับน้องๆถ้าน้องชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นช่องช่อง เอ็ม เจ็ด เอ่อสี่ห้าเจ็ดสี่ไว้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ